ที่ 890 ค่ะ พี่สมศักดิ์ TRW จะเป็นตัวนี้นะคะ TRW จะเป็น USA นะ Make in America อะไรสักอย่างเนี่ย USA เนี่ยแหละอะ แล้วก็ถ้าน่าจะเป็น 890 หลังจะเป็น 750 นะ พี่สมศักดิ์นะ TRW เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเป็นงานยุโรปเป็นแบบว่าเหมาะสำหรับพวกรถบ้านรถอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นรถแท็กซี่รถแท็กซี่เราถามว่าใช้กันเยอะไหมก็ใช้กันเยอะเหมือนกันนะคะเขาจะเป็น เรียกง่าย ๆ ก็คือเขาก็จะเป็นเกรดพรีเมียมนะคะอ่ะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงเป็น Bendix นะคะ Bendix เนี่ยเจ๊เชื่อว่าหลายคนก็จะรู้จัก เพราะว่า Bendix เนี่ยเขาจะดังเรื่องจานเบรกเรื่องผ้าเบรกอยู่แล้วนะคะเขาจะดังเรื่องจานเบรกเรื่องผ้าเบรกอยู่แล้วนะคะ ราคาก็จะย่อมเยาขึ้นมาอีกนิดนึง ถามว่าคุณภาพดีไหมคือคุณภาพดีมากเหมือนกันนะคะ Bendix เนี่ยคุณภาพก็ดีมากไม่ได้ด้อยไปกว่า TRW นะคะ แต่บางอย่างเนี่ยเราจะดูที่ว่าราคาแพงราคาถูกเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ดูที่ ของดีนะคะ ของดีหรือของแบบไม่ W จะเป็น US ของที่เป็นเกรดพรีเมียม เป็น 890 บาทนะคะ อันนี้เป็นตัวหลังนะคะ อันนี้เป็นตัวหลังค่ะ ตัวหลังก็งานก็จะเป็นอย่างนี้คือ TRW นะคะ เขาก็คืองานดีเลยนะคะ งาน TRW เขาจะได้ในความแบบในความคงทนความแข็งแรงนะคะ แล้วงานเขาก็ดีด้วยได้ในเรื่องของมาตรฐานนะคะ แล้วก็หน้าตาก็ดีด้วยนะคะ อ่ะ เรื่องส่วนของน้ำหนักอะไรพวกนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะ TRW เห็นไหมคะพี่สมศักดิ์ TRW คืองานสวยมากนะคะ คืองานเขาดีมากนะคะ ถ้าเป็น TRW เนี่ยค่ะ TRW ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่หน้าอยู่ที่ 890หน้าอยู่ที่ 890 หลังอยู่ที่ 780 ใช่ไหมแอดมิน ดูให้แม่หน่อยนะ เผื่อแม่